สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาบอกมากล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2565 นะคะ และทั้งหมดที่สมัยคัดมามีด้วยกัน 6 ลัคนาราศีนะคะ เรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราก็จะนำมาบอกแล้วก็มาอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคเฮงรวยปังในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2565 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ และชาวพิจิกนั้นมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ เมื่อเราพิจารณาที่ดาวลาภะซึ่งนั่นก็คือดาวพระพุธแล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้ ดาวพระพุธโคจรเป็นอริแก่ดวงชะตานะคะ แต่ถ้าเราไปพิจารณาที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งปุตตะหมายถึงโชคลาภได้เช่นเดียวกัน ปุตตะหมายถึงงานใหม่เงินใหม่รักใหม่โอกาสใหม่ๆการริเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายถึงบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่านะคะ ถือว่าดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งที่มีความมั่นคงมากๆ นั่นก็คือเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะนั่นเองนะคะ คุณจะได้ทั้งคุณภาพและกำลังของดาวอย่างดีมากเลยทีเดียวนะ ดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของเงินทองความรักความสุข ก็ได้เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนปุตตะร่วมกันกับดาวพระพฤหัสและร่วมกันกับดาวพระเกตด้วย สมัยมองว่าโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์เป็นไปได้ทั้งหลายด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้โชคจากงานใหม่ ได้โชคจากเงินใหม่ๆ มีเงินก้อนใหม่เข้ามา มีช่องทางทำเงินใหม่ๆ มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ หรือบางคนอาจจะได้ของใหม่เข้าบ้าน อาจจะเป็นของฟรีก็ได้นะ มีคนซื้อให้คุณหรือคุณซื้อเอง มีคนเอาของมาฝาก ได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อย ช่วงนี้มีความสุขกายสบายใจมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระจันทร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณก็โคจรเข้าทับลัคนาเกิดเข้าทับจุดเกิดด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะ ทำคุณคนก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ จังหวะนี้หมั่นทำบุญทำทาน เสริมบุญเสริมบารมีเสริมโชคลาภให้กับตัวเองได้เลยค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทุกคนกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ